สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมาพูดมุมมองที่น่าสนใจเกี่ยวกับองค์รวมและ Butterfly Effect ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนายดนัย ชัยศรีจะมาอธิบายแนวคิด Holism ค่ะ
ผมนายสตานโพพันธ์จะอธิบาย Butterfly Effect ครับ
ดิฉันนางสาว Auntika รัตนวานจะมาอธิบายการสะท้อนแนวคิดและสรุปการนำเสนอค่ะ
ดิฉันนางสาววรยุตาธรรมสิทธิรุตจะมาพูดถึงเรื่องการสะท้อนความคิดและสรุปการนำเสนอค่ะ
ดิฉันนางสาวสอนสวรรค์สุภสันติจะมาพูดถึงการยกตัวอย่างจากชีวิตจริงค่ะ
ดิฉันนางสาวสุณฐาสาโรจน์วงศ์จะมาพูดเกี่ยวกับการสะท้อนความคิดแล้วก็สรุปการนำเสนอ
ค่ะแนวคิดของ Holism นะคะคือการมองสิ่งต่างๆในโลกนี้ให้มุมที่เป็นองค์รวมโดยเชื่อว่าทุกสิ่งล้วนมีความสัมพันธ์และเชื่อมโยงกันอย่างซับซ้อนเช่นถ้าเรามองแค่ส่วน หนึ่งของระบบนะคะเราก็อาจจะไม่เห็นทั้งหมดของระบบค่ะ
ตอนนี้เราจะพูดถึงเรื่อง Butterfly Effect นะครับ Butterfly Effect คือแนวคิดที่ว่าการกระทำเล็กๆ เช่นการขยับปีกของผีเสื้อในที่หนึ่งอาจส่งผลกระทบใหญ่ๆ ในที่ไกลๆ ในบริบทที่แตกต่างกันครับ มันเชื่อมโยงกับ การคิดแบบองค์รวมที่เราเพิ่งพูดถึงไป เพราะมันแสดงให้เห็น ว่า แม้สิ่งเล็กๆ ก็สามารถมีผลต่อสิ่งใหญ่ๆ ได้ครับ
ต่อจากนี้นะคะ เราจะยกตัวอย่างที่เป็นเหตุการณ์ที่จริงมาให้ทุกคนเห็นภาพเลยค่ะ ตัวอย่างเช่น ถ้าคนหนึ่งทำการตัดสินใจเล็ก ๆ เช่น การเลือกเส้นทางการทำงานที่แตกต่างกันนะคะ อาจจะมีผลต่อชีวิตของคนรอบข้างแม้กระทั่งสังคมในวงกว้างในภายหลังค่ะ
ค่ะต่อไปเป็นการสะท้อนความคิด reflection และการสรุปการนำเสนอนะคะ ส่วนสุดท้ายของการนำเสนอคือเราจะให้ทุกคนสะท้อนความคิดจากคำถามที่เราได้พูดถึงกันไว้ โดยเราจะยกตัวอย่างคำถามค่ะ 1. โลกของเราจะเป็นอย่างไรหากทุกคนมองเห็นการเชื่อมโยงกันแบบองค์รวมค่ะ
หากทุกคนมองโลกแบบองค์รวมนะคะ เราจะเห็นความเชื่อมโยงของทุกสิ่งในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นสิ่งแวดล้อมหรือว่าสังคม การเข้าใจว่าทุกสิ่งเนี่ยค่ะ ผลกระทบซึ่งกันและกันจะช่วยให้เรานะคะ ใช้ทรัพยากรแล้วก็การตัดสินใจได้ดีขึ้น เพื่อสร้างความยั่งยืนและก็สมดุลโลกค่ะ
ค่ะข้อต่อไปข้อที่2นะคะ หากทุกคนเข้าใจ Butterfly Effect จะสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองและผู้อื่นได้อย่างไรคะ
การเข้าใจ Butterfly Effect นะคะ จะทำให้เราเห็นว่าแม้การทำสิ่งเล็กๆนะคะ ก็สามารถส่งผลกระทบต่อ อนาคตส่วนใหญ่ได้ค่ะ การตัดสินใจดีๆในวันนี้อาจเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราและคนอื่นในทางบวกในระยะยาวค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมาพูดมุมมองที่น่าสนใจเกี่ยวกับองค์รวมและ Butterfly Effect ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนายดนัยชัยศรีจะมาอธิบายแนวคิด Holism ค่ะ
ผมนายสตานโพพันธ์จะอธิบาย Butterfly Effect ครับ
วันนี้พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ